เป็นไงครับ
เอาเอาสิบห้า
เนี่ยเบิร์ดแน่นะครับ
เอาเดี๋ยวกูนับให้สิบห้าทีหนึ่ง ไอ้สามารถมวยต้องการกำลังใจแรงเบิ้ลเอา หนึ่งแล้ว สอง
เตะว่าขึ้นแล้ว เริ่มซาแล้ว ครับกุมารมาแล้วครับ
สิบ ห้าที สอง สาม สี่ ห้า แปด ไม่มาเขาบอกเขาไม่มีแรงเตะ คนเนี่ยไม่ซ้อมก็ไม่ซ้อมแล้วไม่ ปวดเตะเลย เก็บแรงไม่รู้ เก็บแรงไม่รู้บ้า